สบายดีทุกทานมณีการพระเจ้าสิภาทุกทานมาเที่ยวส้มแถวน้องสะพังเล่นเนาะซึ่งเป็นน้องที่ไก่กับสนามหลวงอยู่ที่ประถาตุหลวงเวียงจันทร์อันนี้แม่นเป็นหารอาหารอยู่ในสวนเนาะแต่ว่าผู้คนกับบทันมีหลาย อยู่ในส่วนแห่งนี้ก็ซิมี่เป็นประเภทานอาหารเนาะแล้วก็มีบอนส่วนสนุกเล็กน้อยดินเนาะส่วนสาธารณะหนองสะพังเลนน้องสะพังเลนนีนน่ก็มีตำนานเนาะตำนานของพญานาคนะ บรรยากาศดีเนาะอันนี้เป็นหารกาแฟแอมิโซนส่วนอยตามหารอาหารหารกาแฟแอริโซนนี่กับมีคนเข่ามาใส่บริการสมควรเนาะเส้นทางก็เริ่มเต็มไปด้วยรถยานพาหนะแล้วส่วนนี้เนาะอยนี่แม่นเป็นตลาดกลางคืนเนาะข้าเจ้าจะขายเอากินซุป แบวอันนี้ก็แมนเท็กซัสอันนี้แมนเป็นตลาดกลางคืน,นใครห้องกินซุปห้องกินแหงนนเนาะเครื่องดื่มหลายอย่างรวยกันเนาะแถวๆติดกับเดินประทาดหลวงนี่แหละเนาะกูกันขามใส่สวยถ้าเห้อมาทางน้องบอลเ้าก็ขี่ซื้อมาเลยเนาะที่ว่าจะไปแถววงเวียนคนนั้นเนาะ เห็นได้ว่าก็มีผูกค้เบาบางอ่าสิข่าไปกินไอศครีมม้างกันเนาะรู้สึกว่ายโนโอยอยากหอนร้ายอะ ริบบิบาร์ขอมวิลควีนวันหนึ่งแกพัดเกียร ่วงนี้รวทีนลรเวิ่งจันกำลังสีครับมาคเคลื่อนอยูเที่ยนหึงหลังจากที่ท่าพาราเพิิน,น,น,ใ,นในทั้ทั้งทนะั้งทั่งทั้ทั้งทั้่ทั้ท้ท่้งทั้งอแต่ใั้งทัองทั้าท้งทั้งทั่งทั้งงท้ทา้งทัทั้งทั้ง้ทน้้ เราก็พ่มีพผทีจะติดเสื้อโควิดเพิม่มสนั่นทั้งถางระับเพิ่นกันเลยมีการพรอนคลายมาตรก,การของการกำจัดการแพร่ระบาดของเชื้อไว้ไอย่างเช่นผู้คนก็เริ่มตากกันออกมาล่างร่ังกายออกมาดินเนาะออกมาเกียียวออกมากินออกเทียนเนี่ยมีความวีควา,ามปลอดภัยสูงนะ ต่เป็นกระเจ้มีบางขอคำนวที่ยังมีหาอยู่กว่ามีเส้นยาวกันเนาะเส้นว่าขวบโครงหุมเงาข่โครงหนังเนาะแ้วก่านกินเื่อต่างๆเนาะการจัดงานดองหุ่นกระบ่ให้เกินหาสิบพนประมาณนึ่งแล้วจิพาทุกท่านที่บเดีียวส้มเปงนขนวนในสวงหนี่เนาะ ตอนนี้ข้าพเจ้าแม่นกำลังมุ่งนาสิออกไปทางปุณณเนาะไปทางพุทธเก่งปุณณเนาะ,ะเดียวขัวเส้นทางนี้เนาะถ้าขี้ซื้อไปเลยก็นเป็นเขาไปในตัวเมืองเนาะไปทางประตูไท้เดียวไทรก็สอบไปทางหน้าไท้ปุณณเนาะแต่ข้าพเจ้าจะออกมาทางพุทธเก่ง พื่อมีจุดประสงค์สิไปแถวทางน้องเงียงพุ่นเนาะก็เห็นได้ว่าผู้คนก็เริ่มหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะหลังจากที่มาพากันอยู่บ้านอยู่เฮือน มาตอนนี้ก็มะหอดแถวอ่างน้ำประปาพนเค่งกับบท่านถึงขันมาหลายแต่ว่ากะบไายกว่าเก่าถ้าเปรียบเทียบที่ในส่วนที่เพิ่งม,มีมาตรการให้ผู้คนในยูเคอนเนาะพวกข้านวกย่งก็เรมีผู้คนเขามาจับใจ ซื้อเครื่องซื้อคลองเลยเนาะมันเป็นแถวคอยพ่นเข่ง ตอนนี้ครับพระเจ้ากับมัหอซีเยกไฟแดงแถวหอประสุมแหง่งนศะาสตร์เนาะครับพระเจ้าก็จะเรียวขัวเพื่อว่าจะไปเส้นทางน้องเงียนนั่นเองเ,องเนาะถ้าซื้อไปด้วยนั่นกับ่นแหละสิออกไปทางถนน13ไตคือเก่าเนาะส้นนี้ก็เคยมารีวิวไลยเทื่อแล้วเนาะตอนนี้อยากให้หูซื้อ,อว่าคนร้ายสำไใ้เนาะเด้ยยนยานพานะก็เริ่มไลายขึ้นลว อขาขอขอบขอบใจสำหรับทานที่ห้เกียรด,ดิด้การฮับซุ่มโดยดีตลอดมาเนาะขอบใจสำหรับการกดไลค์กดเซ์กด Subscribe แล้วเราจะมาพบกันอีกในคลิปหนาเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลกาบคำว่าสบายดี